เราต้องบำรุงชาติ เราต้องรักษาแผ่นดิน เราต้องรักษาแผ่นดิน ด้วยการทำเกษตรอินทรีย์ ด้วยการทำเกษตรอินทรีย์ เราต้องสร้างเศรษฐกิจพอเพียง เราต้องสร้างเศรษฐกิจพอเพียง ให้สามารถพึ่งตนเอง ให้สามารถพึ่งตนเอง และสร้างความมั่งคั่งใหม่ และสร้างความมั่งคั่งใหม่ ให้แก่แผ่นดินไทยให้จงได้ ให้แก่แผ่นดินไทยให้จงได้
มุมนี้ก็คือมุมของการนวดดินนะคะ นวดดินกับฟางข้าวนะคะ
ไม่ใช่ขึ้นลง
ไม่เหมือนเมื่อเช้า
จริงๆแล้วเวลานวดดินเนี่ยต้องคล้องมืออย่างนี้มันจะไม่ล้มต้องอย่างนี้
ใช่ใช่ใช่
แล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ถ่ายแต่คนอย่างเดียวเดี๋ยวพามาเต้นรำเล่น
เร็ว
ตายถึงไม่ขึ้นจริงๆนะ
ได้แล้ว
เออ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 
เช้าเสร็จก็ไปอะไรนะนวดกับมืออีกทีนึงแล้วก็ ขึ้นรูปมาโปะเป็นผนัง เพื่อทำเป็นบ้านดิน อันนี้คือทำหลังคา
แค่เราได้รู้ก็พอแล้ว พี่หนุ่ยกลัวไม่ได้กลับบ้านเลยเดี๋ยวไม่มีใครขับพี่หนุ่ยกลัวไม่ได้กลับบ้านนะ
จับดิน ปะนะ ปะหน่อย
อ้าวใครมารับไปที
ต้องหาคน
เจ๊หน่อยเจ๊มาเจ๊
เอามาเลยโยนมา
โอ้ย เลอะพอดี
มาแล้วเลอะเป็นไร
ไม่ไปดินักข่าวเขาขอ
ในสวนโมกข์อันดามันของ
เอาลูกย้อน บอก ป่านนี้มันจ่ายเก้าจ่ายดาว กลับเราไปที่นั่นตอนนั้นเราขอบดีแต่ผมคนนี้
ไปส่งข้างล่างก่อนไปประชุมก่อนแป๊บเดียว ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
ก็จะขอภาพก็เม้งหน่อยเร็ว